สวัสดีนะคะ วันนี้ Ladda ผ่านมาในตัวเมืองอีกแถบหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นดอกไม้ป่าค่ะ ซึ่งสวยงามมากนะคะ ดอกไม้นี้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลิเห็นไหมคะ เขาก็ขึ้นมาเหมือนกับอ่าอ่าดอกไม้ต้นไม้อื่นทั่วๆไปนะคะ ฤดูใบไม้ผลิพอได้แดดนิดหน่อยเขาก็จะแตกออกมาอย่างเยอะเลยนะคะ สวยงามนะคะ เป็นทุ่งสีม่วงเหมือนกับทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหนเห็นไหมคะ มีไปทั่วเลยอย่างนั้นเลยนะคะ มีทั่วไปหมดเลยอ่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกเป็นดอกไม้นะคะ ปกติเขาหน้า winter เขาก็จะอยู่ในดินนะคะ หน้าฤดูหิมะเขาก็จะอยู่ในดิน ต้นก็จะแห้งไปแต่หัวยังอยู่นะคะ แต่พอเขาได้แดดมานิดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ เขาได้แดดมานิดเดียวเขาก็จะขึ้นมาเป็นทุ่งแบบนี้อีกเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ สวยงามนะคะ ดอกเล็กๆสีม่วงค่ะ แต่สวยงาม และดาไม่รู้ชื่อนะคะ แต่ว่าสวยจริงๆนะคะ เป็นทุ่งเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ทำให้คนที่นี่อายุยืนนะคะ ออกกำลังกายไปเห็นสีม่วงดอกไม้ก็สดใสไปนะคะ เดี๋ยวจะพาชมกันนะคะ พาชมกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหน
ใครรู้ชื่อก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ วันนี้แปดองศานะคะ อากาศดีมีแดดนะคะ ก็เลยพาชมเมืองนะคะ พาเลาะชมเมืองวันหยุดนะคะ วันหยุดจะเงียบเหงานิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนออกนอกบ้านนะคะ เขาจะพักผ่อน พอดีเจอดอกไม้สวยค่ะ ก็เลยจอดรถแล้วก็ทำคลิปให้ดูเห็นไหมคะ ดอกไม้สวยจริงๆ เป็นเหมือนดอกหญ้าเล็กๆนะคะ ก่อนตอนที่หน้าหนาวเขาก็จะใบก็จะแห้งเหี่ยวตายไปนะคะ แต่หัวยังอยู่ใต้ดินค่ะ พอฤดูใบไม้ผลิใกล้ๆ summer เขาก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ ได้แดดแค่วันสองวันเท่านั้นเองค่ะ เขาก็จะโผล่ขึ้นมาเลย แล้วก็ออกดอกเลยนะคะ มาไวมั่งจะมาไม่มั่งนะคะ
ขอโทษค่ะ
จะพรึบเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม เป็นทุ่งลาเวนเดอร์น้อยๆเลยนะคะ ทำให้คนที่นี่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวนะคะ อากาศดีนะคะ อย่างแม่ของลุงอ่ะ อายุตั้งเก้าสิบสี่ปี เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆค่ะ สวยไหมคะ สวยงามนะคะ ดอกน้อยๆแต่สวยค่ะ แม่ลุงอายุเก้าสิบสี่ปีนะคะ เขาก็จะนอนหลับไปเฉยๆเลย ไม่ได้ ไม่ได้มีเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะคะ ก็คือหลวงเขาจ่ายบำนาญจนคุ้มเกินคุ้มกันแล้วค่ะ แกกินบำนาญนะคะ ในละแวกใกล้โรงพยาบาลนี่นะคะ ก็จะมีบ้านเห็นไหมคะ เป็นไร่ลิเฮดเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์บ้านเรานะคะ อยู่มีภูเขาบังอยู่นะคะ สวยงามนะคะ แดดดีแต่ว่ามันก็ภาพก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ นอรเวย์ค่ะ ดูค่ะ ดูว่าดอกมันสวยขนาดไหนนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์เลยค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ดูต้นไม้ใหญ่นี่ค่ะ อายุเป็นร้อยร้อยปีนะคะ เขาอนุรักษ์ไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ เป็นต้นโอ๊กต้นใหญ่มากนะคะ ต้นไม้ใหญ่ยังแตกใบไม่เต็มที่นะคะ เพิ่งจะมีต้นเล็กๆออกมาก่อนค่ะ ดูค่ะ สวยงามนะคะ สีม่วงอมครามค่ะ ม่วงอมครามเห็นไหมคะ เป็นดอกเล็กๆ เล็กๆ ไม่รู้ชื่อค่ะ
ใครรู้ก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ
สวยงามนะคะ เห็นแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะคะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ก็เหมือนกันค่ะ หน้าหน้าหนาวก็จะต้นก็จะแห้งไปนะคะ ไม่มีต้น พอฤดู อ่า ฤดูใบไม้ผลิก็จะแตกขึ้นมาเห็นไหมคะ แตกกันมาสลอนขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ สวยค่ะ ทุ่งเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์น้อยๆเลยอะ สวยงามนะคะ นอรเวย์ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มยาวไปนู่นเลยนะคะ สวยงามค่ะ ดูค่ะ ดอกเล็กๆแต่สวยนะคะ สีม่วงเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีม่วงอมน้ำเงินอะม่วงน้ำเงินอย่างนั้นอะดูค่ะ สวยงามมาก อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีอายุเป็นร้อยปีนะคะ ต้นไม้พวกนี้ เขาจะอนุรักษ์ไว้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นไม้พวกนี้จะต้นใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ มีบ้านอยู่ในละแวกนี้สวยๆนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆสวยนะคะ หาที่สวยๆงามๆมาฝากค่ะ พอเจอก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่าสวยค่ะ
เห็นสีแดงไหมคะ นี่คือสีแดงนะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาจะแตกมามีหลายสีมากนะคะ นี่คือสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่ามีหลายสีนะคะ มีหลายสีมากค่ะ ใบไม้ผลินอรเวย์ค่ะ สีแดงนะคะ นี่ก็สีเขียวค่ะ แตกใหม่ๆจะเป็นตุ่มสีเขียวนะคะ เขียวประมาณนี้เลย เขียวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็เหลืองค่ะ เหลืองนะคะ เหลืองมีหลายสีมากนะคะ นอร์เวย์ค่ะ ใบไม้ผลิค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เหลืองอย่างนี้เลยนะคะ เหลือง แล้วก็ไปขาวนะคะ นี่ขาว นี่ขาวเลย อันนี้น่ากลัวจะเป็นดอกมันด้วยไหมคะเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ
เริ่มมีแดดเขาก็จะแตกเลยล่ะค่ะ
ยังหนาวอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ผู้คนยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะคะ ยิ่งไม่มีแดดก็ยิ่งหนาวนะคะ นอร์เวย์ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวย อันนี้แตกออกมาก็เป็นดอกเลยอะ ไม่มีใบเลยอะ ดูค่ะ พอได้แดดหน่อยเดียวแตกเป็นดอกเลยนะคะ สวยงามค่ะ แตกเป็นดอกออกมาให้เห็นเลย สวยงามค่ะ ฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ดูค่ะ บ้านนี้ขึ้นไวนะคะ ดอกทิวลิปสีเหลืองมาไวเลยค่ะ ขึ้นเองนะคะ เขาปลูกปีเดียวก็จะขึ้นอยู่งี้ หน้าหนาวก็จะไป หน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาใหม่ นี่ต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลยังไม่ผลิเลย จะช้าหน่อยนะคะ แอปเปิล ปกติ summer จะเต็มเลยนะคะ บ้านนี้ดกมาก ดอกทิวลิปสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยสีอื่นๆจะตามมาจะสวยกว่านี้ค่ะ summer จะสวยกว่านี้เลยนะคะ
ดูค่ะ ต้นไม้นะคะ ไม่มีใบนะคะ ตอนนี้เพราะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็จะค่อยๆผลิออกมานะคะ จะค่อยๆผลิมานะคะ นี่ค่ะ ในเมืองนะคะ พาเลาะชมเมืองฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็จะค่อยๆแตกออกมานะคะ ตอนนี้เป็นต้นไม้หัวโกรนหมดเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นต้นไม้หัวโกรนเลย เพราะว่ายังไม่แตกนะคะ เห็นไหมคะ ในเมืองพอสเกรินนอรเวย์นะคะ พาชมเมืองค่ะ ชมเมืองนะคะ อากาศดีก็พาเลาะชมเมืองไปเรื่อยนะคะ เห็นไหมคะ อากาศดี มีแดดตอนเช้านะคะ เราถึงพาออกนะคะ แต่ว่าก็ยังแปดองศานะคะ มีแดด ให้ดูวิวสองข้างทางนะคะ ต้องขอโทษนะคะ ขับไปด้วยแล้วก็ถ่ายให้ดูไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ว่าถนนหนทางสะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลทำความสะอาดให้นะคะ หลังจากหิมะหมดเจ้าหน้าที่จะมาดูแลให้นะคะ ถนนเอี่ยมเลยเห็นไหมคะ ไม่ไกลจากน้ำนะคะเนี่ย ตรงนี้ไม่ไกลจากน้ำเลย แถวนี้บ้านเดี่ยวจะราคาแพงนะคะ เพราะว่าอยู่ในเมืองค่ะ ในเมืองแล้วก็ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากผับ ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ
นี่ค่ะ บ้านจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นบ้านแบบสวยๆ นี่เป็นบ้านของคนที่มีอายุแล้วนะคะ พวกนี้ คนที่มีอายุมากๆแล้ว หกสิบ ขึ้นไปนะคะ เขาจะทำให้อยู่ประมาณนี้เล็กๆ สองชั้นประมาณนี้นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เงียบเหงาค่ะ
บ้านนี้ต้องจองนะคะ
นี่เป็นสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟค่ะ ชมเมืองวันอาทิตย์นะคะ มีแดดด้วยวันนี้อากาศดีนะคะ แค่แปดองศาแต่ว่ามีแดด ก็ไม่หนาวมากนะคะ สถานีรถไฟค่ะ ค่ะ ในเมือง คนข้ามถนนกันนะคะ เหมือนคนเดินเที่ยว อากาศดีค่ะ ถ้ามีแดดคนจะออกเดินทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะอากาศดีนะคะ เห็นไหมคะ สถานีรถไฟอยู่นี่ ตึกนี้สวยมากนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ตึกนี้สวยงามมากค่ะ
นี่เป็นโบสถ์ฟิลิปปินส์นะคะ โบสถ์ฟิลิปปินส์ค่ะตรงนี้ โบสถ์ฟิลิปปินส์นะคะเนี่ย อันนี้ก็สีแดงนะคะ สีแดงก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูความสวยของสีแดงใกล้ๆนะคะ เนี่ย ต้นนี้เป็นสีแดง พอแตกออกมาแล้วก็เป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ มีหลายสีหลายนั่นค่ะ สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยต้นไม้นี่ปีที่แล้วเขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้อยู่ใต้ดินนะคะฤดูหนาว แต่พอหมดนั่นก็จะขึ้นมาใหม่อะค่ะ มอฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งสี สีออกเหลืองๆทองๆนะคะ สีออกเหลืองๆทองๆ เห็นไหมคะว่าแตกต่างแต่หลากสีมากเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ใกล้ summer เขาจะทำความสะอาดมากนะคะ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานนะคะ เขาก็จะทำความสะอาดให้เลี่ยมเลย นี่ก็อีกสีหนึ่งสวยนะคะ บอกแล้วสีสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ หลากสีสันให้ชมค่ะ ซากุระก็เริ่มบานค่ะ ดาวเทา สวยงามนะคะ สีสันสวยงาม
เห็นดอกไม้ไหมคะ เป็นสีขาวสวยเลยนะคะ พอแตกออกมาผลิออกมาก็จะเป็นดอกเลย ไม่มีใบนะคะ ไม่มีใบ ไม่มีใบนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูของเขาถึงเวลาที่เขาจะต้องแตกออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นสีขาวสวยเลยนะคะ แตกออกมาแปลกค่ะ ต้นนี้ใครรู้ชื่อก็บอกมาด้วยนะคะ เม้นมาบอกด้วยนะคะ ดอกสวยมากค่ะ ที่นี่โบสถ์คริสต์ใจกลางเมืองนะคะ โบสถ์นี้ก็สวยงามค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลย ไว้เป็นสถานที่จัดงานต่างๆของชาวคริสต์เขานะคะ นี่เห็นไหมคะ สังเกตดูต้นไม้นะคะ เป็นฤดูของเขาจริงๆ เขาจะแตกออกมาเห็นไหมคะ เขียวไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าเป็นต้นไม้ก็จะเริ่มเขียวออกมาหมดแล้ว จากที่มีแต่กิ่งก้านนะคะ ก็จะแตกออกมานะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวอ่อนๆออกมาแล้ว นะคะ สวยงามค่ะ เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้ว ผู้คนก็จะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษนะคะ ขับรถไปด้วย ที่นี่หน้าดาวทาวน์ในเมืองนะคะ ใจกลางเมืองนะคะ จะเห็นว่าดอกไม้เพิ่งจะเริ่มผลิออกมานะคะ เมืองเราจะช้ากว่ากว่าเมืองเฉียนนะคะ เมืองเฉียนเมื่อวานนี้ดอกเต็มจนร่วงก็มีนะคะ
เห็นไหมคะ แต่ละต้นจะเริ่มผลิออกมาสวยค่ะ จะเริ่มเบ่งออกมานิดนึง แต่ยังไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยังไม่สวยมากนะคะ ไว้รอให้เขาบานเต็มที่จะพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แถวนี้นะคะ เคยเป็นตลาดนัดของฝรั่งมาก่อนนะคะ ตรงนี้ เนี่ยดูค่ะ ดูดอกมันจะสวยขนาดนี้นะคะ downtown แล้วก็ร้านอาหารที่เราชิมก็อยู่ตรงข้ามตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงหน้า downtown เลย ร้านอาหารที่มีขาหมูอร่อยวันนั้นนะคะ อร่อยมากด้วย ดูค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามดอกซากุระนอรเวย์นะคะ ยังบานช้ากว่าญี่ปุ่นค่ะ นี่เห็นไหมนี่เพิ่งจะเริ่มแตกออกมานะคะ แต่ก็ทำให้ที่นี่เป็นที่จุดสนใจของสาวๆ เด็กหนุ่มๆ จะมานั่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ซากุระนอรเวย์นะคะ ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูของเขาค่ะ เขาจะต้องแตกออกมา ดูท้องฟ้าวันนี้ก็สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ดอกไม้จะเริ่มบานออกมาแล้วนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ แถวนี้จะแพงนะคะนี่ไลลีเฮดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ บ้านอยู่ใจกลาง downtown เลยจะแพงมากเห็นไหมคะ มีระเบียงให้นั่งชมวิว ชมผู้คนเดินผ่านไปมานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยแพงสุดแล้วค่ะ มีชั้นระเบียงเห็นไหมคะ ดาดฟ้าด้วย ดาดฟ้าชมวิวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ขายใกล้ก็จะสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ซากุระนอรเวย์นะคะ สวยค่ะ สวย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาเลาะชมเมืองวันมีแดดฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็สวยงามไปตามธรรมชาตินะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสีดำไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆ อย่างนี้อีกนะคะ มีอีกมากมายค่ะ เพราะว่าฤดูซัมเมอร์ใกล้จะมาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ